สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ แม่ขาวมาสวนจ้ะมากรีดยางค่ะพี่น้อง มากรีดยามมื้อเว็นค่ะเมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงค่ะพี่น้องกรีดบ่ได้ ก็เลยได้มาเอายามมื้อเว็นเอาค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าๆค่ะมาว่าสิมาแต่เช้ามันก็ต้นยังบ่แห้งตอนนี้ต้นแห้งแล้ว มากรีดได้แล้วจ้ะ เดี๋ยวตามแม่ขาวมากรีดยางเลยจ้า มืดแล้วพี่น้องจ้า มื้อนี้คือสิได้ส่ำนี้แหละจ้ะ ได้ครึ่งเดียวค่ะ ทั้งย้านฝนตกย้านเอาบ่ทันพี่น้อง แม่ขาวสิเซากรีดก่อนจ้ะ ถ้าฝนบ่ตกมื้อแลง มื้ออื่นเช้าก็ตี 1 ค่อยสิมากรีดต่อจ้ะ <laughs> ยางฟงใส่หน้าจ้ะ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ แม่ขาวขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ยางฟงใส่หน้าพี่น้อง อย่าลืมเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้แม่ขาวนำแน่ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แม่ขาวมีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปดีๆออกมาเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมคลิป ขอบคุณทุกคนที่บ่ข้ามโฆษณาจ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ขาวลาไปก่อนจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ